ครับวันนี้เราก็จะมาประกอบแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับ เราจะประกอบเป็นระบบ 24 โวลต์นะครับ โดยที่เราจะนำไปใช้กับอินเวอร์เตอร์ที่ใช้แบต 24 โวลต์ แบตชุดนี้เป็นแบต 56 แอมป์ฮาวนะครับ ซึ่งเราใช้ทั้งหมดด้วยกัน 8 เซลล์ ต่ออนุกรมกันครับ ส่วนประกอบก็จะมีตัวแบตเตอรี่นะครับ 8 เซลล์ แล้วก็ busbar ทองแดง น็อตยึด busbar BMS ตัวนี้เราใช้ ชาร์จที่ 15 แอมป์ discharge 30 แอมป์ แล้วก็ตัวบอร์ด Active Balance นะครับ บอร์ดนี้ 1.5 แอมป์ครับ 8S นะครับ BMS ก็ 8S ตอนนี้ผมทำการต่ออนุกรมเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดแรงดันดูว่าจะได้เท่าไหร่ ครับวัดแรงดันออกมาแล้วก็ได้ 26.2 โวลต์นะครับ ครับต่อไปเราจะมาลองวัดค่า CCA ของแบตเตอรี่ดูนะครับ โดยใช้เครื่องวัด CCA ครับซึ่งเครื่องนี้มันจะวัด 24 โวลต์ไม่ได้นะครับ มันจะวัดได้ครั้งละ 12 โวลต์ เราจะทำการวัด 2 ครั้งนะครับ ด้วยการคีบ ครึ่งหนึ่งของแบต 8 ก้อนนะครับ ก็จะวัดแบบนี้นะครับ วัดครั้งละ 4 ก้อน 4 ก้อนแรกได้ 1,020 CCA นะครับ ค่า R ก็ได้ 2.93 มิลลิโอห์ม ครับต่อไป ก็วัดอีก 4 ก้อนครับ ครับ 4 ก้อนหลังก็จะทำการคีบแบบนี้นะครับ ครับ 4 ก้อนหลังก็ได้ 1,090 CCA ค่า R ก็ได้ 2.74 มิลลิโอห์ม ก็ถือว่าใช้ได้ครับ ค่า CCA เยอะมาก ครับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ คลิปต่อไปเราก็จะมาประกอบ BMS กับ บอร์ด Active Balance นะครับ ก็ ประกอบ 2 ตัวนี้ก็ถือว่าเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานครับ